สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูภานุวัตน์ ศรีชัยชนะนะครับ หรือครูฟิล์ม ครูฟิล์มจะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องตัวเราพืชและสัตว์นะครับ ตัวเราพืชและสัตว์ มาเริ่มจากตัวเรากันก่อนเลยครับ ในร่างกายของคนเรานะครับ จะมีส่วนประกอบต่างๆ ที่เรียกว่าอวัยวะ อวัยวะจะประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอวัยวะภายนอกกันก่อนนะครับ อวัยวะแรกนะครับคือตานั่นเองครับ ต่อมา หู เอามือชี้ตามคุณครูนะครับ จมูก ปาก แขนและมือ แล้วก็ขาและเท้านะครับ อวัยวะต่างๆ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนี้คืออวัยวะภายนอกครับ อวัยวะภายนอกจะมีหน้าที่ต่างๆ ดังนี้นะครับ อวัยวะแรกคือตา ตามีหน้าที่เอาไว้มองดูสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราครับ อวัยวะต่อมาคือ หู ตรงนี้นะครับ ใช้ฟังเสียงต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ต่อมาอวัยวะต่อมาคือจมูกครับ จมูกมีหน้าที่ไว้สำหรับหายใจ แต่ไม่ได้มีเพียงหน้าที่เดียวเท่านั้นนะครับ จมูกยังมีอีกหน้าที่หนึ่งคืออะไรนะ นอกจากหายใจ เก่งมากเลยครับ คือดมกลิ่นครับ นอกจากจะหายใจได้แล้ว จมูกของเรายังมีหน้าที่สามารถดมกลิ่นต่างๆ ได้อีกนั่นเองครับ อวัยวะต่อมาคือปากครับ อยู่ตรงนี้ น่าจะรู้กันแล้วว่าปากใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เก่งมากครับ ปากก็ใช้ทั้งพูดและทั้งกินอาหารนั่นเองครับ ต่อมาคือแขนและมือของเราเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากร่างกายของเรานั่นเองครับ มีหน้าที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆครับ อวัยวะต่อมาอยู่ด้านล่างสุดของร่างกายเราเลยคือขาและเท้า ใช้ในการเคลื่อนที่ไปมาและรับน้ำหนักตัวเรานั่นเองครับ เป็นยังไงครับ รู้จักหรือยังอวัยวะภายนอก เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกครับ การดูแลรักษาอวัยวะภายนอก เรารู้จักแค่อวัยวะรู้จักแค่หน้าที่ยังไม่พอนะครับ นักเรียนยังจะต้องรู้จัก การดูแลรักษาอวัยวะภายนอกด้วยว่าจะมีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกได้อย่างไรนะครับ เรามาดูอวัยวะแรกกันครับ ที่ต้องดูแลรักษาคือตา ตาของเรานั้นนะครับ การดูแลรักษานั้นง่ายมาก เพียงแค่เวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือ ควรอ่านในที่ที่มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ และไม่ควรมองแสงที่จ้าเกินไปอย่างเช่นดวงอาทิตย์ หรือเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ เพราะจะทำลายดวงตาเราได้ครับ และเวลามีฝุ่นเข้าตาเราไม่ควรเอามือไปขยี้ตานะครับ เพราะอาจจะทำให้ดวงตาของเรานั้นเกิดการอักเสบได้นั่นเองครับ ต่อมาอวัยวะต่อมาครับ อวัยวะต่อมาคือหูนั่นเองนะครับ หูเราสามารถดูแลรักษาได้โดยการใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะครับทำความสะอาดเช็ดบริเวณรอบๆใบหูอยู่เสมอครับ และไม่ควรอยู่ในสถานที่หรือฟังเสียงที่มีเสียงดังจนเกินไปครับ และไม่ควรใช้ไม้หรือของแข็งแคะหรือทิ่มเข้าไปในหูนั่นเองครับ อาจจะทำให้หูเกิดบาดแผลหรือเกิดการบาดเจ็บได้ อวัยวะต่อมาจมูกของเรานะครับ จมูกสามารถดูแลได้โดยการใช้ผ้าปิดปากปิดจมูก หรือที่เรียกว่าหน้ากากอนามัยนั่นเอง เมื่อนักเรียนอยู่ในพื้นที่บริเวณที่มีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากครับ และในสถานการณ์แบบนี้เป็นช่วงโรคระบาดโควิด -19 สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งครับ เวลาออกไปนอกสถานที่นอกบ้าน เพื่อป้องกัน เชื้อโรคหรือไวรัสจะเข้ามาทางจมูกเรานั่นเองนะครับ และเมื่อมีน้ำมูกหรือเมื่อเป็นหวัด เราไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆครับ จะทำให้จมูกเกิดการบาดเจ็บได้ อวัยวะต่อไปครับ ปากของเรานั่นเอง ปากจะประกอบไปด้วย ฟัน เหงือก และลิ้นนะครับ เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะครับ ตอนเช้าและก่อนเข้านอนครับ เราไม่ควรใช้ฟันไปกัดไปแทะของแข็งหรือฉีกถุงขนมครับ เพราะอาจจะทำให้ฟันของเรานั้นแตกหรือหักได้นะครับ อวัยวะต่อมาครับ แขนและมือของเรานั่นเองอ้าวแขนและมือของเราเป็นอวัยวะที่ดูแข็งแรงมากๆแต่ก็ยังต้องมีการดูแลรักษานะครับมือของเรานิ้วมือของเราจะมีส่วนที่เป็นเล็บอยู่ควรตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอครับถ้าเล็บมือเรายาวมันจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคครับแล้วก็ไม่ควรใช้มือสัมผัสสิ่งที่เป็นอันตรายเช่นของแหลมคมต่างๆอาจจะทำให้บาดมือเราได้ครับ อวัยวะต่อมาครับอวัยวะสุดท้ายคือขาและเท้าในเท้าของเราก็จะมีเล็บเท้าครับก็ควรตัดให้สั้นอยู่เสมอเหมือนกันนักเรียนถ้ายังตัดเองไม่ได้ครับว่ามีดกรรไกรตัดเล็บนั้นมีความคมควรให้ผู้ปกครองครับช่วยดูหรือช่วยตัดนะครับแล้วก็ควรใส่รองเท้าเมื่อออกไปนอกบ้านไม่ควรเดินเท้าเปล่าครับ เป็นยังไงครับยากไหมครับการดูแลอวัยวะภายนอกเดี๋ยวคุณครูจะพามาดูว่าเมื่อเรารู้จักอวัยวะส่วนต่างๆแล้วอวัยวะส่วนต่างๆนั้นยังมีการทำงานร่วมกันนะครับ ทำงานร่วมกันยังไงเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการทำงานร่วมกันนะครับของอวัยวะ ยกตัวอย่างการขับจักรยานนะครับการทำกิจกรรม ขับหรือปั่นจักรยาน ต้องใช้อวัยวะใดบ้าง มาดูกันเลย การปั่นจักรยานดูนะครับ จะต้องอาศัยอวัยวะหลายส่วนมากเลย ส่วนแรกที่เราต้องใช้เป็นหลักเลยคือดวงตาของเราใช้มองไปด้านหน้ามองเส้นทางที่เราจะปั่นไปนะครับมองดูสิ่งรอบๆครับแขนและมือใช้ในการจับแฮนด์จักรยานและบังคับทิศทางครับ ต่อมาขาและเท้าของเราใช้ในการปั่นจักรยานและใช้ยืนทรงตัวเมื่อเราจอดจักรยานนั่นเองเห็นไหมครับในการทำกิจกรรมต่างๆของชีวิตเราต้องใช้อวัยวะ ในการทำงานร่วมกันหลายอวัยวะมากๆเลยครับ เอ๊ะแล้วกิจกรรมอื่นล่ะครับต้องใช้อวัยวะทำงานร่วมกันไหม ใช่แล้วครับกิจกรรมอื่นๆก็จำเป็นต้องใช้ อวัยวะในการทำงานร่วมกันเหมือนกันเช่นการเดินการวิ่ง ก็ต้องใช้สายตาในการมองเส้นทางใช้ขาใช้เท้าในการก้าวเดินไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดูนะครับอวัยวะภายใน อวัยวะภายในของเรา ที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้เราดูวันนี้นะครับ มีดังนี้ครับ สมองครับ หัวใจ ปอดครับ กระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้ครับ อวัยวะต่างๆส่วนต่างๆเหล่านี้ก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปอีกเหมือนกันนะครับ สมองนะครับมีหน้าที่ในการควบคุมและสั่งการส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองครับ หัวใจจะมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายต้องได้รับเลือดที่สูบฉีดมาจากหัวใจของเรา ปอดใช้ในการหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเองครับ กระเพาะอาหารนะครับจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนั่นเองครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไป อาหารจะถูกส่งตรงไปยังกระเพาะอาหารเพื่อทำการย่อย แล้วก็ต่อมาลำไส้ครับ จะเป็นทางเดินอาหารและช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำและอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เป็นโครงสร้างภายนอกของพืช มนุษย์เราก็มีโครงสร้างมีส่วนประกอบ พืชก็เช่นเดียวกันครับ พืชก็มีส่วนประกอบมีโครงสร้างเช่นเดียวกัน โครงสร้างแรกของพืชเลยคือใบครับ ใบของพืชจะทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจและคายน้ำครับ ดอกจะทำหน้าที่สืบพันธุ์ครับ ผลและเมล็ดจะทำหน้าที่ ผลจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้นะครับ และเมล็ดจะทำหน้าที่ขยายพันธุ์ครับ ต่อมาลำต้นจะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และยังทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้นะครับ ต่อมาคือราก รากจะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินครับทำหน้าที่ยึดลำต้นกับดินไม่ให้ล้ม และยังมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุด้วยครับ ลักษณะส่วนต่างๆของพืชนะครับ ใบของพืชก็จะมีอยู่หลายลักษณะเช่นกันครับ อย่างเช่นใบมีรูปหัวใจ อย่างเช่นใบโพ หรือว่าใบที่มีลักษณะ เรียวยาว อย่างเช่นใบไผ่นั่นเองครับ ต่อมาดอกของพืชก็จะมีหลายสีครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกสีขาว สีแดง หรือสีชมพู ผลของพืชก็จะมีหลายแบบครับ อย่างเช่นผลเดี่ยวอย่างแอปเปิลหรือว่าผลที่เป็นกลุ่มเป็นพวง นี่เรียกผลเป็นกลุ่มครับ อย่างเช่นองุ่นครับ ลักษณะของลำต้นก็มีหลายแบบครับ อย่างเช่นต้นไม้ทั่วไป ต้นมะม่วง ต้นลำไยจะมีลักษณะตั้งตรงครับ ต้นไผ่จะมีลักษณะมีข้อเป็นปล้องครับ หรือว่า ต้นตะบองเพชรจะมีลักษณะมีหนามนั่นเองครับ ลักษณะของรากนะครับ จะมีทั้งรากแก้วครับ จะเป็นรากขนาดใหญ่ รากแขนงจะแตกออกมาจากรากแก้วครับ และรากฝอยจะอยู่ในพวกหญ้าหรืออ้อยนั่นเองครับ ต่อมานะครับ โครงสร้างภายนอกของสัตว์นะครับ สัตว์กับมนุษย์จะมีโครงสร้างที่คล้ายกัน หน้าที่การทำงานของอวัยวะของสัตว์และมนุษย์จะทำงานคล้ายกัน อย่างเช่น รูปตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดูเป็นรูปอะไรครับ สัตว์อะไร เก่งมากครับ สุนัขนั่นเองนะครับ สุนัขก็จะมีหู หูก็จะใช้ฟังเสียงต่างๆนั่นเองนะครับ มีจมูกใช้หายใจและดมกลิ่น เช่นเดียวกันกับจมูกมนุษย์ มีตาเพื่อใช้มองดูสิ่งต่างๆ เหมือนกันอีกแล้ว ต่อไปปากใช้กินอาหาร แต่สัตว์จะไม่สามารถพูดได้จะใช้วิธีการส่งเสียงร้องออกมาทางปากครับ ผิวหนังและขนของมันจะทำหน้าที่ใช้ปกคลุมร่างกายของสัตว์นั่นเองครับ ขาและเท้าจะใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าอวัยวะต่างๆของสัตว์นั้นจะทำงานเหมือนกับมนุษย์ หรือว่าคล้ายกับมนุษย์เลยนั่นเองนะครับ แต่ยังมีสัตว์บางชนิดครับ ที่มีอวัยวะเฉพาะตัวนะครับ ที่แปลกแตกต่างไปจากสัตว์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น นกมีปีกนะครับ ใช้ในการบินไปบินมาในอากาศ ช้างมีงวงที่ยาว ใช้ในการหายใจและช่วยหยิบจับสิ่งของต่างๆ นั่นเองครับ เต่ามีกระดองปกคลุมร่างกายใช้ปกป้องร่างกายจากอันตรายต่างๆครับ เป็นยังไงครับสำหรับวันนี้เรื่องตัวเราพืชและสัตว์ นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ พวกนี้มากมายเลยครับ หลังจากนักเรียนได้ดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะมีใบงานให้ทำนะครับ ให้นักเรียนดูอ่านใบงานและใครจำไม่ได้สามารถมาเปิดคลิปนี้ดูใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ